สถานที่ที่เราจะปิดเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ สถานศึกษาทุกแห่งในเขตอำเภอเมือง ไม่ว่าจะเป็นของสพฐ นะครับ ของอาชีวะ ของทุกหน่วยงานนะครับ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ปิดโรงมหรสพ ปิดสถานบริการผับบาร์สถานบันเทิง นะครับสวนน้ำ สวนสนุกสนามเด็กเล่นนะครับสนุกเกอร์บิลเลียด นะครับร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ต สระว่ายน้ำสาธารณะ สนามชนไก่กัดปลา ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าช้อปปิ้งมอลล์ รวมถึง ไอทีอะไรต่างๆที่เป็นที่รวมคนเนี่ยนะครับ ยกเว้น นะครับยกเว้นเฉพาะในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิม นะครับส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิม นะครับ สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม ศูนย์แสดงสินค้าพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดสาธารณะสถานรับเลี้ยงเด็กสถานดูแลผู้สูงอายุ ยกเว้นแบบอยู่ประจำ นะครับถ้ามีที่อยู่ประจำอยู่แล้วก็ดำเนินการต่อได้นะครับสนามมวย โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ สถานที่สักหรือเจาะผิวหนัง สถาบันลีลาศหรือสอนลีลาศ สนามม้า สนาม ประกอบกิจการอาบน้ำอบไอน้ำอบสมุนไพร สถานประกอบการเพื่อสุขภาพสถาน ประกอบการนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าและกิจการอาบอบนวด นะครับพวกนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะปิดทั้งหมดนะครับ ถามว่าปิดไปจนถึงเมื่อไหร่ นะครับเรายังไม่ทราบสถานการณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นปิดไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงก่อนซึ่งยืนยันครับว่าเมื่อไรที่สถานการณ์ดีขึ้นเราจะรีบผ่อนคลายให้ท่านทันที เพราะทราบว่ากระทบต่อตัวท่านนะครับแต่วันนี้ต้องขอความร่วมมือ พวกเรานะครับช่วยกันก่อน นะครับ ขอความกรุณานะครับท่านผู้สื่อข่าว อย่าไปบอกว่าระยองล็อกดาวน์ นะครับเราปิดเฉพาะสถานที่รวมคนการสัญจรไปมานะครับยังคงดำเนินการได้ขนส่งสาธารณะยังดำเนินการได้ นะครับพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังตัวในการใช้ นะครับต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มติของที่ประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อ ที่ได้สรุปมานะครับ ครับท่านผู้สื่อข่าวมีอะไรจะสอบถามครับเชิญครับ
อย่างนี้คนที่ เดินทางนี่ต้องกักตัวไหมครับ ที่ผ่านมาครับ แต่ว่าออกจากระยองไปนี่ไม่ต้องกักตัวไหม
คือ เรายังไม่ทราบว่าใครเป็นบ้างนะครับเราก็พยายามหาอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของการกักตัวนั้นยังไม่มีนะครับ
ยังเดินทางไปไหนมาได้ตลอดเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ที่อำเภอไหนบ้างครับเป็นจุดเสี่ยง
อำเภอเมืองระยองที่เดียวครับ
ที่เดียว
ครับ ที่อื่นยังไม่พบผู้ป่วยเลยครับ
ที่ว่าติดจากบ่อนนี้บ่อนการพนันในจังหวัดของเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับในเขตอำเภอเมืองระยองด้วยครับ